ทีบียินดีต้อนรับวันนี้มาติดต่อเรื่องอะไรคะ
อยากจะหาประกันที่เอาไว้ลดหย่อนได้อะค่ะแล้วก็อยากจะได้ประกันที่การันตีผลตอบแทนค่ะ
ค่ะเดี๋ยวก่อนที่จะเริ่มแนะนำผลิตภัณฑ์เนาะเดี๋ยวขออนุญาตแนะนำตัวก่อนนะคะแล้วก็จะแนะนำใบอนุญาตด้วยเออดิฉันชื่อนางสาวปิยะไทยจากจันทร์นะคะเลขที่ใบอนุญาตประกันชีวิตนะคะหกสามศูนย์สามศูนย์ศูนย์หนึ่งแปดห้าหกค่ะใบอนุญาตนายหน้าประกันวินาศภัยนะคะเลขที่ใบอนุญาตหกสามศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์หกเจ็ดศูนย์เจ็ดค่ะลูกค้าต้องการประกันเพื่อไปลดหย่อนภาษีด้วยใช่ไหมคะเออเดี๋ยวขออนุญาตขอบัตรประชาชนหน่อยค่ะเออคุณยาติกาพุทธวงศ์ถูกต้องไหมคะตอนนี้เออที่อยู่ปัจจุบันตอนนี้ตามบัตรประชาชนเลยไหมคะแล้วก็เบอร์โทรศัพท์ตอนนี้ใช้เบอร์อะไรอยู่คะ
ศูนย์หกสามหนึ่งหนึ่งสี่หนึ่งสามศูนย์สี่ค่ะ
ปัจจุบันนี้ประกอบอาชีพอะไรคะ
พนักงานบริษัทค่ะ
พนักงานบริษัทเนาะรายได้ประมาณเท่าไหร่คะ
ห้าหมื่นค่ะ
ห้าหมื่นเนาะเอออีเมลของลูกค้าตามในระบบเลยไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวจะขออนุญาตแนะนำนะคะถ้าสมมติว่าของทางเราเนาะก็จะมีอยู่สองผลิตภัณฑ์เดี๋ยวจะแนะนำให้ก่อนอื่นนะคะเดี๋ยวขอแจ้งสิทธิขั้นพื้นฐานผู้บริโภคแล้วก็สิบสองข้อสิบสองข้อคปภให้ทราบก่อนนะคะด้านนี้นะคะก็จะเป็นสิบสองข้อของคปภนะคะตามนี้เลยเนาะส่วนสิทธิขั้นพื้นฐานของผู้ผู้บริโภคนะคะมีอยู่สี่ข้อนะคะข้อแรกนะคะสิทธิที่จะได้รับข้อมูลที่ถูกต้องข้อที่สองสิทธิที่จะเลือกผลิตภัณฑ์และบริการทางการเงินได้อย่างอิสระค่ะข้อที่สามนะคะสิทธิที่จะร้องเรียนเพื่อความเป็นธรรมค่ะแล้วก็ข้อที่สี่นะคะสิทธิที่จะได้รับการพิจารณาและการชดเชยนะคะหากเกิดความเสียหายค่ะจากที่สอบถามลูกค้าเบื้องต้นนะคะธนาคารของเรานะคะก็จะมีผลิตภัณฑ์ที่ตรงตามความต้องการของลูกค้านะคะพร้อมจัดเสนอก็จะมีอยู่สองผลิตเดี๋ยวขออนุญาตแนะนำยกตัวอย่างมาแค่สองผลิตภัณฑ์นะคะก็คือจะเป็นตัวสิบห้าหกแล้วก็สิบสองทับห้าเนาะสองอันนี้จะเป็น Product Catalog นะคะค่ะส่วน สองผลิตภัณฑ์นี้นะคะบริเอ่อทาง ที ที บี จะรับประกันชีวิตโดยบริษัท Prudential ประกันชีวิตนะคะ เดี๋ยวขอแจ้งให้ทราบว่าธนาคาร ที ที บี เป็นนายหน้าในการเสนอขายผลิตภัณฑ์ชีวิตไม่ได้เป็นผู้รับประกันภัยเองหรือว่าเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์ค่ะ และรับผิดชอบในฐานะนายหน้าประกันชีวิตเท่านั้นนะคะ โดยจะมีผลิตภัณฑ์หลายแบบเนาะ เดี๋ยวจะขอแนะนำเอกสารนี้จะคือเป็น Product Catalog ซึ่งที่จะช่วยให้คุณยาติกานะคะทราบทางเลือกที่ธนาคารมีให้บริการขอขออธิบายจุดเด่นแล้วก็จุดด้อยของสองผลิตภัณฑ์นี้ก็คืออันแรกเนาะถ้าเป็นตัว ที ที บี Money Saver ตัว สิบห้าทับหก ค่ะ เป็นประกันชีวิตแบบสะสมทรัพย์เพื่อเพิ่มพูนความมั่งคั่งให้กับลูกค้าพร้อมความคุ้มครองชีวิต โดยผลิตภัณฑ์นี้ให้ผลตอบแทนที่แน่นอน โดย โดยจะได้เงินคืนต่อปีนะคะอยู่ที่ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ของทุนประกันภัยสิ้นปีกรมธรรม์ที่ หนึ่งถึงสิบสี่ และเงินครบกำหนดสัญญาจะได้อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของทุนประกันภัยค่ะ ชำระเบี้ยประกันสั้นๆเพียง หก ปีนะคะ คุ้มครองยาวจนถึง สิบห้า ปีสำหรับลูกค้าที่อายุตั้งแต่ หนึ่ง เดือนถึง เจ็ดสิบ ปีค่ะ ส่วนแบบที่สองนะคะที่จะแนะนำก็คือจะเป็น ที ที บี Value Saver สิบสองทับห้า นะคะ จะเป็นประกันชีวิตแบบสะสมทรัพย์เช่นกันค่ะสำหรับกลุ่มลูกค้าที่มีอายุตั้งแต่ หนึ่ง เดือนจนถึง ห้าสิบ ปีนะคะ ที่ให้ความคุ้มครองชีวิต สิบสอง ปีกับการชำระเบี้ยประกันภัยเพียงแค่ ห้า ปี และรับเงินคืนต่อเนื่องตั้งแต่สิ้นปีกรมธรรม์แรกและตั้งแต่สิ้นปีกรมธรรม์ที่ ห้า จะได้รับเงินคืนระหว่างปีอะค่ะ อยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของทุนประกันเนาะ เออพร้อมเงินคืนก้อนใหญ่ในปีที่ในปีสุดท้ายอยู่ที่ ห้าร้อยยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของทุนประกันภัยเมื่อครบกำหนดสัญญาค่ะ เออไม่ทราบว่าคุณยาติกาสนใจในรูปแบบประกันชีวิตแบบไหนคะ
มันนี่เซเวอร์ค่ะ
เป็นตัว สิบห้าทับหก นะคะ เดี๋ยวจะขออธิบายของเกี่ยวกับตัวผลิตภัณฑ์ สิบห้าหก นะคะ จะเป็นรายละเอียดของผลิตภัณฑ์เนาะ จะบอกให้รายละเอียดนะ สต็อกกันเลยเนาะ
อืม
นี่เสียนะ เอ่อตัว สิบห้าทับหก นะคะ ก็จะเป็นสัญญาประกันชีวิตของ ครูออมทรัพย์พิเศษ สิบห้าหก ชนิด ไม่มีปันผล ระยะเวลาเอาประกันภัย สิบห้า ปี ระยะเวลาชำระประกันภัยอยู่ที่ หก ปีนะคะ ส่วนสัญญาเพิ่มเติมนะคะ ไม่สามารถจะแนบสัญญาเพิ่มเติมใดๆได้นะคะ อายุของการรับประกันภัยอยู่ที่ตั้งแต่ หนึ่ง เดือนจนถึง เจ็ดสิบ ปี ระยะเวลาการเอาประกันภัยอยู่ที่ สิบห้า ปีนะคะ ระยะเวลาในการชำระเบี้ยอยู่ที่ หก ปีนะคะ เอ่อ ทุนประกันภัยของสัญญาประกันชีวิตจะเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งแสน บาท สูงถึงสูงสุดไม่จำกัดเลย ส่วนส่วนลดเบี้ยประกันภัย กรณีที่ลูกค้านะคะ ซื้อทุนประกันภัยตั้งแต่ สามแสน บาทขึ้นไปมีส่วนลดเบี้ยประกันภัย เก้า บาท ต่อทุนประกัน หนึ่งพัน บาทค่ะ กรณีที่สองคือกรณีที่ลูกค้าซื้อเบี้ยตั้งแต่ ห้าแสน บาทขึ้นไปจะมีส่วนลดเบี้ยประกันภัย สิบสี่ บาท ต่อทุนประกันภัย หนึ่งพัน บาทค่ะ วิธีการในการชำระเบี้ยนะคะ ก็จะอยู่ที่ เอ่อ เราสามารถชำระผ่านบัตรเครดิต ชำระเบี้ยประกันภัยในปีแรกและปีต่ออายุได้ สอง ก็คือจะเป็นการแจ้งยอดไปชำระนะคะ ก็สามารถชำระเบี้ยได้ตั้งแต่ปีแรกจนถึงปีต่ออายุเช่นกันค่ะ สำหรับข้อที่สามคือการหักผ่านบัตรเครดิตหรือเดบิตหรือผ่านหักผ่านบัญชีธนาคารของลูกค้านะคะ ชำระเบี้ยประกันภัยได้เฉพาะปีต่ออายุเท่านั้นค่ะ งวดการชำระเบี้ยนะคะ ปีกรมธรรม์ที่หนึ่งถึงสอง จะต้องชำระเบี้ยประกันภัยแบบรายปีเท่านั้นนะคะ แต่ว่าตั้งแต่กรมธรรม์กรมปีกรมธรรม์ที่สามสามารถเปลี่ยนงวดการชำระเบี้ยประกันภัยแบบรายปี รายหกเดือน รายสามเดือน แล้วก็รายเดือนได้ ทั้งนี้นะคะจะมีมีผลตั้งแต่ สิบแปด พฤศจิกายน สองห้าหกห้า เป็นต้นไป หรือจนกว่าจะมีประกาศการเปลี่ยนแปลงค่ะ เอ่อ สำหรับใบคำขอ กรณีผู้เอาประกันภัยที่มีชีวิตอยู่นะคะ ผลประโยชน์เงินคืนระหว่างสัญญา เอ่อ ผู้เอาประกันภัยจะได้รับผลประโยชน์เงินคืนระหว่างสัญญาเป็นจำนวน สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของทุนประกันณ สิ้นปีกรมธรรม์ที่หนึ่งถึงสิบสี่ค่ะ สอง ผลประโยชน์เงินครบกำหนดสัญญา กรณีมีชีวิตจนอยู่ครบสัญญาบริษัทจะจ่ายเงินผลประโยชน์ให้แก่ผู้เอาประกันภัยณวันครบรอบปีกรมธรรม์ที่สิบห้า จำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของทุนประกันค่ะ กรณีถ้าผู้เอาประกันภัยเสียชีวิตในปีที่หนึ่งถึงห้า บริษัทจะจ่ายสินไหมมรณกรรมให้แก่ผู้รับผลประโยชน์เป็นจำนวนใดจำนวนหนึ่งที่มากกว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของทุนประกันภัย หรือเบี้ยประกันภัยที่ชำระมาแล้วทั้งหมด หรือจำหรือเงินค่าเวนคืนกรมธรรม์ประกันภัยค่ะ ในปีกรมธรรม์ที่ หกถึงสิบห้า บริษัทจะจ่าย สินไหมกรมธรรม์ให้แก่ผู้รับประโยชน์เป็นจำนวน ใดจำนวนหนึ่งที่มากกว่าระหว่าง หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของทุนประกันภัยหรือเบี้ยประกันภัยที่ชำระมาแล้วทั้งหมด หรือเงินค่าเวนคืนกรมธรรม์ประกันภัยค่ะ ทั้งนี้นะคะ การพิจารณารับประกันภัยการตรวจสุขภาพ กรณีไม่ตรวจสุขภาพนะคะ ต้องแถลง ข้อมูลเกี่ยวกับสุขภาพในใบคำขอประกันภัย ซึ่งการแถลงสุขภาพเป็นปัจจัยหนึ่งในการพิจารณารับประกันภัยหรือ พิจารณาจ่ายตามสัญญาประกันภัยค่ะ บริษัทสงวนในการเรียกตรวจสุขภาพ ในกรณีที่ผู้ขอเอาประกันภัยมีประวัติสุขภาพก่อนหน้านี้ ขณะที่ทำประกันภัยจะต้องพบแพทย์เพื่อรักษา หรือ พักรักษาตัวในโรงพยาบาลนะคะ กรณีตรวจสุขภาพให้เป็นไปตามหลักเกณฑ์ที่บริษัทกำหนดค่ะ ส่วนสิทธิประโยชน์ทางภาษี เบี้ยประกันภัยคุ้มครองชีวิต สามารถนำมาลดหย่อนภาษี ได้ไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อปี ทั้งนี้ก็จะเป็นไปตามเงื่อนไขของกรมสรรพากรค่ะ ประกันชีวิตที่นำเสนอนี้นะคะ คือของเราจะขายโดยบริษัท Prudential ประกันชีวิต จำกัดค่ะ ธนาคาร เป็นแค่เพียงนายหน้าในการนำเสนอนะคะ ไม่ได้เป็นผู้ให้ประกันภัยนะคะ กรณี เอ่อ อันนี้จะเป็นการ ทำประกันชีวิตไม่ใช่เงินฝากหรือออมทรัพย์นะคะ ลูกค้า ค่าเบี้ยประกันภัย ระยะเวลาประกันภัยกี่ กี่ปี ก็จะ รายละเอียดก็คือจะตามที่ได้แจ้งไปเบื้องต้นเลยนะคะ ส่วนสิทธิข้อยกเลิกของกรมธรรม์หรือฟรีลุกภายใน สิบห้า วันนับจาก ตั้งแต่วันที่ได้รับเล่มกรมธรรม์ค่ะ การยกเลิกนะคะอาจจะมีผลต่อ การได้รับเวนคืนกรมธรรม์ต่ำกว่าเบี้ยประกันภัยที่จ่ายไปทั้งหมดค่ะ กรณีที่ลูกค้าจ่ายเบี้ยไม่ไหว หรือว่า ต้องทำยังไงสามารถติดต่อพนักงาน ช่องทางการติดต่อก็คือจะเป็น ทาง Contact Center นะคะ แล้วก็ หลังจากได้รับเล่มกรมธรรม์แล้วนะคะ คุณลูกค้าสามารถตรวจสอบรายละเอียดเดี๋ยวขออ่านนี่กัน เอ่อ ได้ ได้แจ้งข้อมูลไปหากไม่ตรงตามวัตถุประสงค์ความต้องการของลูกค้า ลูกค้าสามารถยกเลิก ด้วยสาเหตุใดก็ตามลูกค้าสามารถใช้สิทธิ์ขอยกเลิกฟรีลบภายใน สิบห้า วันนับตั้งแต่วันที่ได้รับเล่ม โดยมีค่าใช้จ่ายการออกกรมธรรม์อยู่ที่ ห้าร้อย บาทนะคะ และค่าตรวจสุขภาพที่จ่ายตามจริง อันนี้ในกรณีที่ว่าถ้ามีในการตรวจสุขภาพค่ะ เมื่อลูกค้าซื้อประกันชีวิต ที ที บี Saver สิบห้า หก ในวันนี้แล้วนะคะ จะมีเจ้าหน้าที่ธนาคารโทรหาลูกค้าเพื่อประเมินการขาย หรือยืนยันว่าลูกค้าทำความเข้าใจเพื่อรักษาสิทธิประโยชน์ของลูกค้ารบกวนลูกค้าตอบคำถามให้ให้ด้วยนะคะ และหลังจากกรมธรรม์อนุมัติเรียบร้อยภายใน สิบถึงสิบสี่ วันจะมีเจ้าหน้าที่ของบริษัท Prudential ติดต่อกลับเพื่อสรุปสาระสำคัญของกรมธรรม์ให้กับลูกค้าทราบอีกครั้งค่ะสำหรับช่องทางการติดต่อนะคะ หรือร้องเรียนนะเราก็จะมีทาง ที ที บี แบงก์ ดอท คอม นะคะ หรือ Contact Center หนึ่งสี่สองแปด ค่ะ ลูกค้าสนใจจะทำไปเลยไหมคะ หรือว่าจะรับเอกสารไป
เดี๋ยวเดี๋ยวขอเอาไปดูก่อนค่ะ
พิจารณาก่อนก็ได้ค่ะ ค่ะ ส่วนอันนี้จะเป็น fact sheet นะคะ ลูกค้าสามารถเอาไปพิจารณาเงื่อนไขดูก่อนก็ได้ค่ะ ถ้าลูกค้าสนใจก็สามารถกลับมาติดต่อที่
ขออนุญาตฝากนามบัตร
ที่สาขาได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะขออนุญาตฝากนามบัตรไว้ให้ลูกค้านะคะ
อันนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
อันนี้ค่ะขอบเอ่อโทรสอบถามมาติดต่อที่ในนามบัตรนี้ก็ได้นะคะ
ลูกค้ามีอะไรสอบถาม
ค่ะ หรือว่าติดต่อ Contact Center ก็ได้ค่ะ ค่ะ
มีอะไรสอบถามเพิ่มเติมไหมคะ
ลูกค้ามีอะไรสอบถามเพิ่มเติมอีกไหมคะ
ไม่มีแล้วค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณที่ใช้บริการ ที ที บี นะคะ ขอบสวัสดีค่ะ